สิบคะแนน
สี่สิบครับ
ความสะอาด ยี่สิบ คะแนน
หกสิบแล้วครับ
การแต่งการตกแต่งขันโตกและก็เครื่องเคียงอีก ยี่สิบ คะแนนค่ะ
แปดสิบคะแนนแล้วครับ
โอ้โห การแต่งกายเหมาะสมมีความคิดสร้างสรรค์เอาไปเลย สิบ คะแนน
สรุปแล้วเก้าสิบ
อีก อีกหนึ่งคะแนนคือเสร็จในเวลาที่กำหนดคือ สี่สิบห้า นาที สิบ คะแนน
สิบคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ
ใช่แล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้านค่ะเรามี
ขอเสียงปรบมือให้กับกำลังใจกับผู้แข่งขันหน่อยครับ
เย้ กรรมการจะเดินตรงเข้าไปหาค่ะเฮ้เฮ้
ท่านที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับนอกจากนอกจากสื่อมวลชนนะครับ นอกนั้นเราอยู่ห่างๆเขาไว้เพราะว่า ทุกอย่างมีผลใน
สิ้นสุดนะคะใครเสร็จก่อนยินดีด้วยก็ยกมือสูงๆเลยแล้วกันนะคะ
ที่แข่งขันสองเม็ดนะครับ แจ้งไว้นะครับเพราะว่าคณะกรรมการ จับตามองอยู่นะครับจับตามองอยู่
สำหรับเรื่องของรสชาติคณะกรรมการจะมาชิมบริเวณโต๊ะตรงกลางซึ่งจะไม่สามารถและเสร็จในเวลาที่กำหนดทีมไหนเสร็จก่อนยกมือสูงๆคณะกรรมการเข้าไปชาร์จได้เลยดูความถูกต้องต่างๆได้เลยนะคะ เอาล่ะพี่ๆน้องๆเดี๋ยวเรามาดูแต่ละหมู่กันดีกว่าค่ะ หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่หนึ่งโอ้โหเจ้า เทศกาลอะโวคาโดและของดีอำเภอหางดงครั้งที่สี่นะคะตอนนี้อยู่กับการแข่งขันลาบเมืองค่ะมีทั้งหมด สิบเอ็ด หมู่บ้านด้วยกันนะคะแต่ละหมู่บ้าน
บรรยากาศดีๆในหนาว งานซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ
งานต่างๆที่เกิดขึ้น
ค่ะ
หางดง
ใช่แล้ว
และที่สำคัญงานเทศบาลเทศกาลอะโวคาโดและของดีอำเภอหางดงก็ต้องมีในส่วนของการแข่งขันนี้
อ๋อยังยังเอาไว้ใส่เอาไว้ใส่อ่า ลงเลือดแล้วนะหมู่สองลงเลือดแล้วเนอะ อันนี้น้ำอะไรอย่างเจ้า
น้ำน้ำ
อันนี้เหมือนใจน้ำเลือดวัวนะ อันตีแดงๆเหมือนใจเลือดเนาะอ๋อเหมือนใจเลือดเหมือนใจเลือด โอ้พี่หอมขนาด ดอกนี่กะอ๋อ หมู่ที่สามเอาเลือดลงแล้วนะเจ้า
หมู่ที่สี่มาต้องกลัวครับผมซุกกรรมการเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเนาะ ก็น้องงงว่านี่ประกวดลาบก็ว่าประกวดน้ำขาว <laughs> น้ำขาวประจำหมู่บ้านเครื่องเคียงนี่มันเพราะว่าอย่างเจ้า
พ่อกำนันมามันมีมันมีผลต่อคะแนนนะครับ
บัลลิ้นไม้
พ่อกำนันอยู่หมู่สามนะครับมันมีผลต่อคะแนนนะครับ
อ๋อ เอามาดูหมู่สี่ได้เลยป่ะเอ
อันนี้อันนี้อันนี้บ้านผมผมผมบอกกรรมการแล้ว
อ บ้านป้าขาอ่า มาได้ค่ะก็มาอู้กับบ้านป้าได้ค่ะ หมู่สี่โอ้โหละเอียดค่ะอ๋อควาย
อย่าลืม ทุกทีมนะครับทุกทีมตามที่เราได้ตกลงกันไว้หลังจาก
เจ้า